สวัสดีค่ะน้องปาล์ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี FC ช่องเขยอีสานใต้ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องปาล์มที่สวนยางเนาะ
ค่ะ
ที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ค่ะ หลายๆท่านถามหาน้องปาล์มกันมาเยอะมาก
<coughs>
เพราะว่าน้องปาล์มไม่ได้เล่าคลิปมาประมาณ3 งวดแล้วค่ะ
ค่ะ
ช่วงก่อนนู้นก็อยู่ในช่วงอพยพพอหลังจากนั้นมาก็เหมือนน้องปาล์มน่ะย้ายมาอยู่สวนยางที่จังหวัดสุรินทร์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยน้องปาล์มบอกว่าน้องปาล์มยังไม่ได้ฝันอะไร
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าย้ายที่อยู่ก็เหมือนกับว่าต้องปรับที่อยู่ที่อะไรหลาย ๆ อย่างเนาะค่ะ ก็เลยไม่ได้เล่าความฝัน
ค่ะ
มาวันนี้น้องปาล์มโทรไปบอกค่ะ ว่าฝันคำแก้วกับเขยอีสานใต้ก็เลยมาหาน้องที่สวนยาง
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ได้มาตำส้มตำกินกัน
ค่ะ
อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องปาล์มเป็นคนตำเนาะค่ะ ก็เลย อิ่มแล้วก็เลยมาเล่าฝันกันค่ะน้องปาล์มบอกว่าน้องปาล์มน่ะฝันแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องปาล์มเล่าให้ฟังหนะคะว่าฝันมือใดฝันว่าจังใดแน่เนาะ
จ้าเดี๋ยวหนูขอบอกเป็นภาษาอีสานด้วยจ้ะเพราะพูดภาษาไทยไม่ถนัดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีหล่าฝันว่า ก็ได้ฝันก็แบบฝันว่ามาอยู่ไฮ่นี่แหละจ้ะแบบว่ามานอนอยู่ไฮ่มานอนหยังก็เอารถไปจอดไว้หน้าศาลปู่ไปจอดไว้อยู่หน้าศาลปู่ขาวนะก็เอารถไปจอดไว้บัดทีนี้ก็เอานางก็มาเมียนของเฮ็ดกับข้าวจั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่าสิย่างไปเอาของอยู่รถย่างไปถึงหม้องคอกไก่เก่าคอกไก่อะจ้ะก็เห็นว่าเห็นตอนแรกก็เห็นลางๆเห็นคนมัดผมจุกจั่งซี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ใส่ผมใส่อันเสื้อขาวห่มขาวนั่งอยู่เทิงกระโปรงรถน่ะจ้ะนั่งเขียนหยังบางอย่างเขียนอยู่ในอันหน้ารถหน้ากระจกรถที่มันสิอยู่ข้างหน้าจ้ะ
อืม ค่ะ
ก็นั่งเขียนไว้นั่งอีหลาก็เห็นลางๆว่าทีนี้ก็พอย่างเข้าไปใกล้ก็เห็นว่าเป็นปู่เจ้าของปู่ขาว
อืม ค่ะ
เรามาอันเขียนแบบว่าตอนแรกก็เห็นเราเขียนหยังสักอย่างหนึ่งอะจ้ะบัดทีนี้มันก็หายไปเหมือนเราเขียนยันต์เขียนลงไปในหน้ารถไว้อะจ้ะ
ค่ะ
บัดทีนี้ยันต์ก็หายไปก็เลยย่างเข้าไปบัดทีนี้เราก็พึมพำผู้เดียวว่าโอ้ลูกหลานกลับมาอยู่เรือนอยู่ช่องแล้ว
ค่ะ
กลับมาอยู่บ้านมาอยู่อันไร่อยู่นาปกอันมาเฮ็ดถิ่นเฮ็ดนาอยู่ไร่เจ้าของแล้วก็สิดูแลมันนี่แหละก็สิเบิ่งมันให้มันดีๆบ่ให้มันเกิดแก่เจ็บตายบ่ให้มันป่วยบ่ให้มันหยังนะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
จ่มๆผู้เดียวแล้วบัดทีนี้เราก็เห็นมาเราก็หันมาทางอีหล่าปู่นะเราก็ว่ามาปู่สิเอาเลขให้เราว่าจั่งซี้เราก็เขียนลงไปในอันหน้ารถเขียนให้อยู่หน้ารถเลย
อืม ก็คือ อ๋อ
หน้ากระจกรถเลยเขียนให้เลย803แล้วก็ว่าเราเขียนแล้วเราก็ว่านี่เด้อเลขปู่ให้
อ๋อ
ให้เอาไปซื้อเอา ปู่ให้เลขตัวนี้ล่ะแล้วทีนี้เราก็หายไปเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
เหลือแต่เลขไว้ให้
เลขนี่อยู่ตรงหน้ากระจกรถ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือน้องปาล์มน่ะเขาฝันเห็นเลขในความฝันน่ะเขาจำได้เช้ามาน้องก็มาจดใส่กระดาษไว้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ และทีนี้วันนี้มาน้องก็ให้คำแก้วลอกใส่กระดาษไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เลขที่น้องฝันเห็นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าน้องน่ะฝันว่ามาอยู่ที่สวนนี้แหละ
ค่ะ
แล้วจอดรถกระบะก็คือเป็นรถของพ่อเนาะรถกระบะคันสีแดงที่น้องปาล์มเคยฝันถึงบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ไว้หน้าปู่ขาวพอดี
ค่ะ
น้องปาล์มก็เลยเดินไปก็ไปเห็นเหมือนมีคนแก่มัดผม
ค่ะ
มวยเนาะเอามัดจุกมัดมวยอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ
มัดจุกใช่มัดมวย
แล้วก็ใส่ชุดสีขาว ก็เหมือนปู่ขาวนั่นแหละ น้องปาล์มก็เห็นแล้วก็เลยไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ก็เป็นปู่ขาวจริงๆ
ค่ะ
ปู่ขาวที่ดูแล
ค่ะ
สวนแห่งนี้เนาะน้องปาล์มน่ะเคยฝันเห็นหลายครั้ง
ค่ะ
แต่น้องปาล์มนอนอยู่ที่ศรีสะเกษ
ค่ะ
ค่ะ แล้วฝันถึงปู่ขาวที่นี่ แต่วันนี้นอนฝันที่นี่เลย
ค่ะ
แล้วก็เห็น่ปู่ขาวที่สวนแห่งนี้
ใช ใช่
แต่ปู่ขาวน่ะไปนั่งอยู่ข้างหน้ากระโปรงรถเป็นรถกระบะเนาะข้างหน้ามันจะมีข้างหน้าตรงเครื่องยนต์เนาะเครื่องรถน่ะ
ค่ะ
ข้างหน้าเป็นกระโปรงหน้าก็คือนั่งอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
และปู่ก็เหมือนเขียนยันใส่กระจกรถ
ใช่ ใช่
ค่ะ และนอกจากนั้นก็เขียนเลขไว้ด้วย แล้วก็บอกให้น้องปาล์มเอาไปซื้อเป็นเลขอะไรนะคะ
ค่ะ จ้ะ 803
803 เลข3ตัว
จ้ะ ใช่
ค่ะ เลขที่น้องปาล์มเห็นว่าปู่เขียนให้เนาะ
ค่ะ
803 ชัดเจนเลย3ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ น้องปาล์มเห็นเนาะเขียนไว้บนกระจกตรงกระจกเนาะค่ะ803
ค่ะ
และทะเบียนรถที่ปู่ขึ้นก็คือ 9093 เลขนี้ก็ออกบ่อยมากๆค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชมพิจารณาเนาะ9093 ก็เช่นเคยค่ะ อย่าลืมกัน6กับ9ด้วย บางทีมัน ออก 6 ก็มีค่ะ ค่ะ ก็ตัดเล่น3ตัวหรือ2ตัวก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเนาะแต่ปู่ขาวก็คือนั่งอยู่หน้ากระโปรงรถเลยค่ะ ถ้าหน้ากระโปรงรถก็อาจจะเป็น909หรืออะไรอย่างนี้เนาะค่ะ แต่ก็ไม่แน่หรอกค่ะ อาจจะเป็น903 093 หรือ993 อย่างนี้ก็ได้ แต่เลขที่เขียนกับเลขรถน่ะมันเหมือนกันอยู่ที่ 03 ค่ะ เลขรถก็มี0กับ3เลขที่ปู่เขียนให้ก็มี0กับ3ค่ะ ก็มีเท่านี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นฝันที่ดีมากๆ เพราะว่าปู่ก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน เขาก็ยังทักท้วงน้องปาล์มในความฝันว่าโอ้ยลูกหลานกลับมาอยู่ที่นี่แล้ว
ใช่ ใช่
ค่ะ ถ้าเท่าที่ผ่านมาถ้าเป็นแม่คิดเนาะ ฝันเห็นรถคันนี้ออกทุกครั้งที่ฝันค่ะ น้องปาล์มก็เคยฝันแล้วก็ออกเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะงวดนี้ก็ลองดูน้องปาล์มฝันให้ว่าปู่เนี่ยนั่งบนรถเลย
ค่ะ
ค่ะรถคันสีแดงเนาะค่ะอาจจะออกเกี่ยวกับทะเบียนรถหรือเลขที่ปู่เขียนให้ก็ได้
ใช่ ค่ะ
ค่ะ น้องปาล์มก็มาอยู่ที่สวนยางเหมือนเดิมแล้วเมื่อคืนได้กรีดยางไหมคะ
เมื่อคืนพักค่ะแต่คืนนี้ลงกรีด
พัก อ๋อคืนนี้จะลงกรีดก็คือ
กรีดอีก สองมีดก็ได้แกะแล้ว
แกะขายค่ะ
ใช่
แล้วจะพักหน้ายางกันไหมคะ
พักค่ะแต่ว่ายังไม่ถึงเดือนที่ต้องพักหน้ายางแต่ว่า
อ๋อก็คือ
ถ้าเราพักหน้ายางตอนเนี้ย ถ้าไปเปิดอีกเดือนหน้าน้ำยางมันก็จะไม่ไหลมันจะไม่ได้ดี
อ๋อ น้องปาล์มก็เลยยายก็เลยพากรีดไปก่อน
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือกรีดยางไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ส่วนหลายๆท่าน FC ก็ถามน้องปาล์มมาก็คือน้องปาล์มน่ะ เขาย้ายมาเรียนกศนแล้วค่ะก็คือน้องปาล์มเขามากรีดยางที่นี่เนาะย้ายมาเนาะก็เลย
ค่ะ
ย้ายมาเรียนกศนค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเนาะเอาที่เราสะดวกก็คือว่าน้องก็ต้องกรีดยางด้วยอะไรด้วย ค่ะก็เลยย้ายไปเรียนกศนก็เรียนอะไรก็เรียนเหมือนกันเนาะค่ะแล้วก็ตั้งใจเรียนได้เหมือนกันเพราะว่าน้องเขาต้อง
<coughs> ค่ะ
เหมือน ทำมาหาเลี้ยงเราอ่ะค่ะต้องกรีดยางทุกคืนเพราะว่าคุณแม่คิดเขาก็ป่วยกรีดไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ใช่ กินไม่ไหวแล้วก็ต้องมาดูต้องดูแม่ด้วยเวลาแม่จะเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้ก็ต้องพาแม่ไปเหมือนเดิม
ก็กรีดยางด้วย ค่ะก็เลยกรีดยางไปด้วยเนาะค่ะก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะก็ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ถาวรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะย้ายมาอยู่ที่นี่ถาวรเลย
อืม อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าแม่ดีขึ้นอะไรดีขึ้นก็น่าจะไปหาแถวขุนหาญไหมก็แถวๆนี้แหละค่ะ
อ๋อ
หาสวนยางกรีดถ้าไป
เพิ่ม
ใช่
ของตัวเองนี่เห็นแม่คิดบอกว่ามีอยู่5 ไร่
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่เหมือนกับว่า เรามีกำลังอยู่สามารถรับจ้างได้อีกอยู่ค่ะก็จะหารับจ้างกรีดเพิ่ม
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะก็ดีเนาะขยันหารายได้ไปเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็มีเท่านี้ค่ะความฝันของน้องปาล์มในงวด1 กุมภาพันธ์ 69ก็อีกไม่กี่วันก็เลขจะออกแล้วเนาะน่าจะได้แค่ฝันนี้ฝันเดียว
ค่ะ ค่ะ
จริงๆนะอยากได้โค้งสุดท้ายของน้องด้วยแต่บังเอิญว่าเรามาเอาต่องวดช้าเกินไปแล้วน้องก็เพิ่งฝันด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะต่อไปก็จะพยายามตามน้องปาล์มให้ทุกงวดค่ะเพราะว่า FC หลายท่านถามตลอดว่าให้ตามน้องปาล์มด้วยเพราะว่าน้องปาล์มก็เป็น อีกคนนึงในช่องเขยอีสานใต้ที่เล่าความฝันแล้วก็เลขออกตลอด
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มาไกลถึงจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็กินข้าวอิ่มน้ำสำราญเรียบร้อยค่ะน้องปาล์มตำส้มตำเนาะวันนี้ค่ะคำเกียวก็
<chuckles> ค่ะ
ซื้อไก่ย่างมากินกันเนาะค่ะก็ เดี๋ยวรอบหน้างวดหน้าเนาะก็จะมาตามความฝันของน้องปาล์มกันใหม่ค่ะงวดนี้ก็ยังเหลือแม่คิดอีกท่านหนึ่งค่ะจะมาเดี๋ยววันที่มาตามแม่คิดแล้วถ้าน้องปาล์มฝันยังไงเดี๋ยวก็ค่อยพิจารณาดูใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องปาล์มมากๆนะคะที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะ
ค่ะ
อวยพรให้ FC หน่อยค่ะ
ค่ะหนูขออวยพรให้พี่ๆ FC ทุกคนนะคะว่าวันที่1กุมภานี้ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนถูกหวยรางวัลที่1นะคะทำมาค้าขายอะไรก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาไม่ขาดสายนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ